อันนี้มะน้ำ อ๋อ มีหยังของฝาก จิ้นส้ม
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว อ๋อ
หน่อส้ม
หน่อส้ม หน่อส้มก็ใส่จูนี่บ่ แล้วมัดเอาบ่
เออ
นี่ มันจะเป๋นอย่างน้ำเตี๋ยวมันดี
เออ
อ๋อ แล้วจิ้นหมูทำไงว่าอย่างนี้
เออ จิ้นหมู
เอามาก่ะ เดี๋ยวก่อน เย็นนั่นน่ะ ตัวกบเป๋นตีนเป๋นตีน
เอามาเลย เข้าใจ๋ ก็แม่ยังบอกไว้แก๋งกั๋น
มันไก่
ฮะ ฮะ เออ มานี่อัน
มันยังไข่หื้อหมดเลยอีเตอร์น่ะ งานนี่นะ
เออ เอาไปแหม
เออ ไปกิ๋น
พอแล้ว
อยู่คนเดียว
ผมอยู่คนเดียว ปลาโธ่ ได้อย่างนัก
ได้อย่างหลายเนาะ นี่เอาใส่ตวยกั๋นนี่
เออ ใส่ <laughs> หน่อได้บ่ให้เนาะ
น้ำน้อยเขาจะ
หน่อได้บ่ให้ ถ้าเป๋นจี้ไม่ ไอ้หยา ไอ้หยา
น้ำน้อยเขาจะฆ่าแล้ว
อ๋อ โอ้ ได้อย่างหลาย
งั้นก็ได้แล้วยาย
โอ้ อย่ามา มานัก แบ่งเอา แบ่งเอา แบ่งเอา